ตอนนี้ก็พาอันพี่น้องทุกคนมาตัดอันไม้ไผ่ มันสิไปเฮ็ดคันเบ็ด มาพ้ออันต้นบักเขียบ กินบักเขียบก่อนเนาะ แต่ว่าก็บ่ต้องตัดดอกเว้ย พี่เตี้ย ได้แล้วพี่ เหลาเอาเลย นี่ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง บ่ต้องตัดอันกิ่งไม้บัดนี้ ได้แล้ว เดี๋ยวสิเหลาใหม่ก่อนบัดนี้ ตอนนี้เฮาได้ไม้มาแล้วครับ แล้วก็เหลาเลยบัดนี้ เป็นง่ายๆ ชั่วโมงเร่งด่วน สิหมานบ่หมานมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย หมานอยู่วะ บ่อเจ้าของ ปลาเลี้ยงพร้อม <laughs> ตกปลาได้หม้อปลาร้าละมื้อนี้ หมานบ่หมานเดี๋ยวไปถ่าเบิ่งกันเด้อบัดนี้เด้อ ตอนนี้เฮาก็ได้อันเหลาไม้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่สายเบ็ดเฮา ยัดใส่ปลายตัว ใกล้จะถึงขั้นตอนแล้วบัดนี้ ถ่าจะขาวเด้อ ไหน กำลังพอดีเลย นี่ แหม่บัดนี้ ชัดเจน นี่ปุ่ม ไป ไปพี่น้อง ถึงเป้าหมายบัดเนี่ย ไปทีมงานบันทึก ฮอดแล้วครับ เป้าหมาย นี่แหละครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเด้อ สิเป็นจังใดแบบใด คราวนี้ก็สิเปลี่ยนอันตากล้องเด้อครับบัดนี้ เนี่ยตากล้องมืออาชีพอยู่พี้ พี่ยกมือเนี่ย ทักทายพี่น้องเนี่ย เยี่ยม โอเคครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนตากล้องเด้อบัดนี้ครับ อ้าว ได้เหยื่อแล้วบัดนี้ ลองเบิ่งมาลุ้นกันสิหมานบ่หมานพี่น้อง ฮู้กันละ เจ้าของสระเพิ่นบ่อยู่
เจ้าของสระอยู่นี่
อย่าเว้า อย่าเว้าไปเด้อพี่น้องเด้อ ดีละ นี่ขี้ไก่เดือนมาตรฐาน เอา เดี๋ยว ใหญ่ๆ เลย กินให้อิ่มเลย บัดนี้มาลุ้นกัน เอาตากล้องหมุนมาทางพี้ บัดนี้ โอ้ ไป ตอนนี้ลงไปแล้ว เหยื่อลงไปแล้ว นี่เป็นจังได๋ สต็อปไปก่อนก็ได้ หยุดตัวเพที่ว่าน่ะ อย่าไปจุดขีดแดงดิ เออ นั่นแหละ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยวเราลุ้นเด้อ ลุ้นเด้อ ที่ตัวน้อยตัวใหญ่ เอาเบิ่ง โอ้โห นี่พี่น้อง <laughs> หนึ่งแต้มมาแล้ว มาแล้ว เออ คือแล้ว คือแล้ว เอาละ โอเค นั่นแหละ สต็อปคลิปไปก่อนก็ได้ พ่อใหญ่ สต็อปไปก่อน เดี๋ยวแต้มสองให้เบิ่งต่อ เอาแล้ว จมแล้ว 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 เดี๋ยวเบิ่งเด้อ เอ้ย โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่บ่ดิ เอาดิ เอาเร็ว เอาเร็ว โอ้ เอาเร็วพี่น้อง โอ้โห โอ้ ตัวใหญ่ เฮ้ย ป๊าดโธ่ มาเถอะ ตากล้อง ตากล้อง ตามมา ตามมา ป๊าด พี่ คักบ่บาดเดียว พี่ พี่ แม่งบาดนี้ โอ้ย เห็นผล เห็นผล
เอากระป๋องออกนะ กระป๋องมันดิ้นดิ้น
เด้ มันปักมือเด้บัดนี้ นี่บัดนี้ ป๊าดโธ่ นี่เบิ่ง นี่พี่น้อง ไงคักบ่บัดนี้ แหม บัดนี้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว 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 เอ้า เป็นจังได๋เนาะบัดนี้ เดี๋ยวปลดก่อนเด้อ ปลดก่อน ปลดก่อน เดี๋ยวขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนแม่น เอ้า บัดนี้ อันเปลี่ยนมือโปรเด้อ บัดนี้ให้มือโปรเป็นคนปลดบัดนี้ เอาเลย ปลดเลย เอาดีๆเด้อ อย่าให้พลาดเด้อ ลงทุ่งนาไปทางพุ้นอีกเด้อ งมยากอีกเด้อบัดนี้ เอา มาตรฐาน มาตรฐาน